เย็นแล้วนะคะ ก็จะปั่นจักรยาน <laughs> เพิ่งเลิกงานเหรอ เราจะปั่นไปเรื่อยๆนะคะ เออ วันนี้ไปทางคลองดีกว่าเนาะเพื่อนๆ เปลี่ยนไปทางนี้กันบ่อยแล้วเนาะ ไปทางคลองบ้างนะ เอาพาไปส่งเหรอ ส่งใคร
โอ้ซอยแปด
ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆนะคะทุกคน มาชมบรรยากาศทางนี้กันบ้างเนาะ ดีใจ ถ้าอายเป็นเซโน เที่ยวชมบรรยากาศกันนะคะเพื่อนๆ โอ้ยบ้านหลังนี้ก็ปลูกอันนี้ก็งามงามเนาะ
ไม่ดูแล้วหรอกแอบดู ใช่แล้ว ไปไหนจ๊ะ
ปั่นจักรยานเล่นค่ะ
เดี๋ยวเสียงดัง
ทำกับข้าวเสร็จแล้ว พี่ออนกลับยัง
ครับ
<coughs> ทำอะไรคะ ปั่นจักรยานเต็มถนน <laughs> เอ้ย อุ้ยมะม่วงนี่เริ่มดกแล้ว อุ้ยต่อยอดอีกเยอะเลย เดินชมธรรมชาตินะคะพี่น้อง มัน ยายเล็กไม่ได้ปั่นจักรยานมานะ ก็ก็ไกลอยู่นะคะ นู่นจอดจักรยานไว้นู่นเลยอ่ะ ดู มาเห่าคนสวยมาเห่าคนสวยค่ะมาเห่ามาเห่ามาเห่า มาเห่าคนสวยนะคะ สวยงาม คนงานกำลังเอา เอาเอาข้าวไปไอเอาอาหารไปให้ปลานะคะ อืม เรามาเรามาไม่ทันเขานะคะจะได้ลงเรือไปด้วยเนาะ ถ้าถ้าเราจะลงเรือกับเขาเราต้องอ้อมไปฝั่งนู้นน่ะ น่าสนุกเนาะลงลงเรือให้เขา อันนี้เนาะ น่าสนุกนะคะเพื่อนๆ มาเห่าคนสวยนะคะ